เอาละครับกราบสวัสดีผมมาพบกับผมระดับนิยายระบบคัดลอกประสบการณ์นะผม วันนี้เป็นตอนที่ สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ถึงตอนที่ สองพันสามร้อยแปดสิบแปด นะครับผม เอาละครับเพิ่มการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ ร่างทองคำสิบแขนเย่เหียนรู้สึกซาบซึ้งไปอย่างมากกับความสามารถของพลังศักดิ์สิทธิ์ขอบเขตนี้ซึ่งมันอยู่ในอันดับที่เก้าของรายชื่อการจัดอันดับทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์ขอบเขตชุดเกราะขนนกขอบเขตนั้นและพลังศักดิ์สิทธิ์ขอบเขตอื่นๆ ที่เย่เทียนมีนั้นต่างก็ได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษแห่งสวรรค์ต้นกำเนิดแม้มันจะเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ขอบเขตชั้นดาวก็ตามแต่เมื่อเทียบกับร่างทองคำสิบแขนแรกมันนั้นของข้าที่จะธรรมดาและไม่ติดอันดับแม้แต่น้อยดังนั้นเขาจึงต้องการที่จะบำรุงมรดกตกทอดของร่างกายทองคำสิบแขนในไม่ช้าการประมูลก็เริ่มขึ้นเนื่องจากราคาในตอนเริ่มต้นที่สูงมากเกินไปจึงมีผู้ทุ่งใหญ่เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ร่วมในการประมูลร่างทองคำสิบแขนซึ่งเป็นมรดกพลังศักดิ์สิทธิ์ขอบเขตอันที่จริงแล้วมีจำนวนไม่น้อยที่ไม่สามารถครอบครองร่างทองคำสิบแขนตาและด้วยเหตุนี้มันจึงไม่คุ้มค่าที่พวกเขาจะทำการบำรุงถ้าหากไม่มีใครสามารถฝึกฝนร่างกายทองคำสิบแขนขึ้นมาได้การจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อแย่งชิงมันมาก็คงจะเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากร หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญหลังจากที่เอทีได้ประกาศราคานี้ออกมามันก็ไม่มีบรรพบุรุษผู้ใหญ่คนไทยเสนอราคาขึ้นมาอีกบรรพบุรุษแห่งสวรรค์แห่งจุดจบเขามีเหรียญทองโลหิตแห่งสวรรค์มากมายขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเถอะบรรพบุรุษผู้ใหญ่อสูรโลหิตถึงกับตกตะลึงเพราะแม้แต่บรรพบุรุษแห่งสวรรค์บางคนก็ยังไม่มีเหรียญทองคำโลหิตแห่งสวรรค์มากมายขนาดนั้นแล้วบรรพบุรุษผู้ใหญ่แห่งจุดจบเขานั้นมาจากที่ใดถึงได้ร่ำรวยมากถึงขนาดนี้และแน่นอนว่ามันไม่มีสมบัติระดับสูงอยู่ในหอคอยหิมโบราดังนั้นจึงไม่มีทางทำการแลกเปลี่ยนเหรียญทองคำโลหิตในสวรรค์ได้มากนักความมั่งคั่งของเย่ทีมาจากที่ไหนกันแน่ตัวตนของซุนโลหิตยังมีภูมิฐานแต่เย่เทียนไม่ได้มีภูมิฐานเป็นไปได้ไหมว่าบรรพบุรุษผู้ใหญ่แห่งจุดจบได้ถูกยอมรับเป็นศิษย์สายตรงของบรรพบุรุษแห่งสวรรค์บางตนอาสูรโลหิตได้ทำการคาดเดาแต่อย่างไรก็ตามนอกจากเหตุผลนี้แล้วเขาก็ไม่สามารถคิดถึงเหตุผลอื่นได้อีกข้าโชคดีนะข้าเพิ่งจะค้นพบสายแร่ทองคำโลหิตในสวรรค์เย่เทียนได้กล่าวว่าอะไรนะสายแร่ทองคำโลหิตในสวรรค์อย่างนั้นเถอะบรรพบุรุษผู้ใหญ่อสูรโลหิตรู้สึกอิจฉาจริงๆนี่ควรจะเป็นสายแร่ขนาดใหญ่ของทองคำโลหิตในสวรรค์เพราะทองคำโลหิตในสวรรค์หนึ่งชิ้น สามารถขัดเกลาเป็นเหรียญทองคำโลหิตในสวรรค์ได้มากสุดถึงสิบเหรียญและเหรียญทองโลหิตในสวรรค์จำนวนหนึ่งล้านห้าแสนเหรียญมันก็เท่ากับมีหินทองคำโลหิตในสวรรค์จำนวนหนึ่งแสนห้าหมื่นก้อนซึ่งมันจะต้องเป็นสายแร่ทองคำโลหิตในสวรรค์ขนาดใหญ่ที่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาในเวลานี้การประมูลยังคงดำเนินการต่อไปแต่ไม่มีรายการใดมากนักสำหรับการประมูลขั้นต่อไปไอเทมประมูลขั้นต่อไปล้วนแต่น่าดึงดูดความสนใจของสิ่งมีชีวิตที่เข้าไปขั้นสูงในขั้นที่ห้าแต่พวกมันไม่ได้มีประโยชน์สำหรับเย่เทียนดังนั้นเขาจึงไม่ทำการเข้าร่วมการประมูลในเวลานี้และไม่นานจากนั้นสินค้าชิ้นประมูลชิ้นสุดท้ายก็ได้ปรากฏขึ้นถัดไปเป็นสินค้าประมูลชิ้นสุดท้ายมันคือของเหลวเก้ามังกรบรรพบุรุษผู้ใหญ่เซียวเจ้าได้กล่าวขึ้นมาเมื่อพวกเขาได้ยินว่ามันเป็นของเหลวเก้ามังกรบรรพบุรุษผู้ใหญ่มากมายต่างก็ตกตะลึงและเต็มไปด้วยความปรารถนาของเหลวเก้ามังกรนั้นมันได้ถูกการเอามาจากทองคำบริสุทธิ์โลหิตในสวรรค์และวัตถุดิบหายากยากชนิดตามสุดท้ายของของเหลวเก้ามังกรซึ่งมันสามารถช่วยให้บรรพบุรุษผู้ใหญ่ในขอบเขตขั้นที่ห้ายกระดับกลายเป็นบรรพบุรุษแห่งสวรรค์ได้แต่แน่นอนว่าของเหลวเก้ามังกรนั้นไม่ได้มีอัตราความสำเร็จอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นอัตราความสำเร็จเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ถึงกระนั้นก็ตามของเหลวเก้ามังกรก็เพียงพอที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตจำนวนในทูในขั้นที่ห้าเกิดหัวใจเต้นแรงขึ้นมาได้ของเหลวเก้ามังกรปรากฏขึ้นในการประมูลครั้งนี้มันคงไม่ใช่สมบัติของพระราชวังไทเฉินไม่เช่นนั้นพระราชวังไทเฉินก็ควรจะใช้มันแทนมีความเป็นไปได้ที่บรรพบุรุษผู้ใหญ่ท่านหนึ่งได้ทำการสร้างมาขึ้นมาสองชิ้นและชิ้นหนึ่งก็นำมันมาประมูลไม่ว่าด้วยเหตุใดก็ตามนี่เป็นโอกาสของข้าบรรพบุรุษผู้ใหญ่บางคนได้รับข้อมูลมานานแต่พวกเขารู้ว่าของเหลวเก้ามังกรจะปรากฏในงานประมูลครั้งนี้ดังนั้นพวกเขาจึงเตรียมการเหรียญทองจำนวนมหาศาลราคาเริ่มต้นของโลหิตเก้ามังกรก็คือสิบล้านเหรียญทองคำบริสุทธิ์สิบชิ้นของเรายังไม่สามารถแลกเปลี่ยนกับของเหลวเก้ามังกรนี้ได้เย่เทียนได้กล่าวไปในใจหลังจากนั้นไม่นานการประมูลก็เริ่มต้นขึ้นเดิมทีเย่เทียนคิดว่าคงจะไม่มีบรรพบุรุษผู้ใหญ่จำนวนมากนักที่ทำการเซ็นราคาเพราะถึงอย่างไรก็ตามราคาของมันก็สูงมากกว่าสิบล้านเหรียญแต่เขาก็ต้องตกตะลึงในทันทีมีบรรพบุรุษผู้ใหญ่มากกว่าสิบตนที่เขาร่วมการประมูลในครั้งนี้แต่เห็นได้ชัดว่าในคราวนี้มีกอรังมากกว่าสิบแห่งเขาร่วมการประมูลสิบเอ็ดล้านเหรียญสิบสองล้านเหรียญสิบสามล้านเหรียญการแข่งขันระหว่างกอรังเหล่านั้นดุเดือดไปอย่างมาก ราวกับว่าเหรียญทองของพวกเขาเป็นเพียงตัวเลขสำหรับกอรังเหล่านี้มันมีคุณค่ามากจริงๆถ้าไม่ใช่เพราะความสามารถของเราที่สามารถหลอมรวมทุกสรรพสิ่งต่างเราก็คงจะไม่สามารถต่อสู้กับพวกมันได้อย่างแน่นอนเย่เทียนได้กล่าวภายในใจถ้าหากเขาใช้ทองคำบริสุทธิ์เพื่อทำการแลกเปลี่ยนกับทองคำโลหิตในสวรรค์จากพระราชวังไทเฉินเขาจะสามารถชนะการประมูลของเหรียญก้ามังกรได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอนแต่อย่างไรก็ตามมันไม่จำเป็นเขาไม่อยากตกเป็นเป้าหมายจากคนทั่วไปถ้าหากในอนาคตเขาได้รับเทคนิคของเหลียวก้ามังกรมาจริงๆเขาก็คงจะสามารถควบแน่นของเหลียวก้ามังกรขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์และในท้ายที่สุดของเหลียวก้ามังกรก็ถูกกอรังหนึ่งประมูลออกไปด้วยราคาที่น่าสะพรึงกลัวถึง ยี่สิบสาม ล้านเหรียญในตอนนี้การประมูลของพระราชวังไทเฉินได้สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการเย่เทียนเดินออกมาจากงานประมูลไม่เพียงแต่จะรับเหรียญทองโลหิตในสวรรค์เท่านั้นแต่ยังมีหัวใจหิตตั้งสบาตาและมรดกพลังศักดิ์สิทธิ์ขอบเขตร่างกายทองคำสิบแขนอีกดูในขณะนี้เขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่ามีสายตาของบรรพบุรุษใดๆตนกำลังจับจ้องมาที่เขาและเห็นได้ชัดว่าพวกเขามีความคิดบางอย่างกับเย่เทียนแต่พวกเขาก็คงจะไม่กล้าทำอะไรในที่แห่งนี้ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะทำให้พระราชวังไทเฉินโกรธขึ้นมางานแสดงสินค้าในครั้งนี้ยังคงดำเนินการต่อไปแต่เย่เทียนเจาไม่อยู่ในที่แห่งนี้อีกต่อไปเขาต้องการที่จะเดินทางกลับดังนั้นเขาจึงได้เดินทางออกจากที่แห่งนี้ในทันทีกลับไปยังอาณาจักรชนชีบรรพบุรุษผู้ใหญ่เรานั้นไม่รู้ว่าเย่เทียนเป็นบรรพบุรุษรุ่นใหญ่ของอาณาจักรชนชีแม้พวกเขาจะรู้ก็ตามแต่การข้ามผ่านซากปรักหักพังของอาณาจักรขอบเขตมาที่อาณาจักรชนชีนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายดังนั้นเย่เทียนไม่จำเป็นจะต้องกังวลว่าเขานั้นจะถูกโจมตีโดยสิ่งมีชีวิตที่ขอบเขตขั้นสูงในขั้นที่ห้าณหอคอยหินโบตาหลังจากที่เทียนเดินทางกลับมาเขาก็เริ่มทำการปิดการฝึกฝนในครั้งนี้เขาต้องการที่จะฝึกฝนเกาะขนนกตะขอบเขตในส่วนของร่างกายทองคำสิบแขนนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะฝึกฝนในตอนนี้ดังนั้นเขาจึงไม่รีบร้อนที่จะทำการฝึกฝนไปคิดตั้งศักดิ์สิทธิ์เกมังกรของเรียวทองคำโลหิตใหม่มืดโบราดินโลหิตศักดิ์สิทธิ์และหัวใจคริสตัลสปาร์ตาวัสดุของมันพร้อมใช้งานแต่ในตอนนี้เราสามารถใช้วัสดุต่างหากเพื่อทำการหลอมรวมเข้ากับส่วนลึกของกระดูกแฮนตันเชื่อมต่อกับพลังศักดิ์สิทธิ์ขอบเขตพลังของตาประทับเมล็ดพันธุ์พลังศักดิ์สิทธิ์ขอบเขตทองนั้นจะถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันจากนั้นก็จะค่อยๆทำการฝึกฝนตามวิธีการของมรดกกอขนนกในขอบเขต และทำการแทรกแซงด้วยพลังงานของตาประทับเมล็ดพันธุ์เย่เทียนได้หยิบวัสดุทั้งห้าขึ้นมาและเริ่มทำการฝึกฝน ตุ้มวัสดุทั้งห้าค่อยๆหลอมรวมเข้าด้วยกันกับกระดูกแฮนนานและภายใต้การควบคุมของเย่เทียนมันค่อยๆควบแน่นเป็นความแข็งแกร่งของรอยตะบาทับจากเกาะขนนกและขอบเขตเวลาที่ผ่านไปทางช้าๆและรอยตะบาทับของเกาะขนนกและขอบเขตในตัวของเย่เทียนก็ค่อยควบแน่นขึ้นมาหลังจากนั้นไม่นานรอยตะบาทับของเกาะขนนกและขอบเขตก็ได้ถูกควบแน่นขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ประสบความสำเร็จเย่เทียนตื่นเต้นไปอย่างมากเขาฝึกฝนมันเพียงแค่ครั้งเดียวถ้าหากเขาล้มเหลววัสดุของเขานั้นมันจะไม่เพียงพอเพราะท้ายที่สุดแล้วเขามีคริสตัลศักดิ์สิทธิ์เกล็ดมังกรเพียงแค่ชิ้นเดียวรอยตะประทับของเกาะขนนกและขอบเขตที่ได้ถูกสร้างขึ้นมาตราบใดที่เขาสามารถกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ขอบเขตขั้นสูงในขั้นที่ห้าดาวเกาะขนนกและขอบเขตที่แท้จริงของเขาก็จะถือกำเนิดขึ้นมาเป็นทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์และขอบเขตที่แท้จริงต่อไปคือตามหามรดกของร่างกายทองคำสิบแขนซึ่งเป็นทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์และขอบเขตและดูว่าทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์และขอบเขตนี้มันเป็นอย่างไรบ้างเย่เทียนได้คิดกับตัวเอง ตุ้มมรดกร่างกายทองคำสิบแขนได้ถูกรวมรวมเข้ากับเจตจำนงของเย่เทียนเขาค่อยๆเรียนรู้เนื้อหาของการฝึกฝนร่างกายทองคำสิบแขนตามเนื้อหาของมรดกร่างกายทองคำสิบแขนนั้นประกอบไปด้วยกระดูกแฮนาสิบชิ้นและขอบเขตของกระดูกแฮนานสิบชิ้นจะต้องอยู่ในขอบเขตสูงสุดซึ่งร่างกายทั้งหมดของเย่เทียนได้บรรลุขอบเขตสูงสุดตามข้อกำหนดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเย่เทียนสิ่งเดียวที่เขาขาดอยู่ในตอนนี้ก็คือวัตถุดิบที่จำเป็นในการฝึกฝนร่างกายทองคำสิบแขนเย่เทียนได้ทำการตรวจสอบและพบว่ามันต้องใช้วัสดุทั้งหมดสิบอย่างโดยแต่ละอย่างนั้นมีค่าไปอย่างมากและนี่นะก็คือทองคำบริสุทธิ์ทองคำบริสุทธิ์มีค่าเพียงใดแต่มันก็เป็นเพียงวัสดุชิ้นหนึ่งเท่านั้นเราไม่มีวัสดุอื่นใดนอกจากทองคำบริสุทธิ์เย่เทียนรู้สึกว่าเขาคงจะไม่สามารถแลกเปลี่ยนวัสดุเหล่านี้ได้ในขณะนี้เนื่องจากมูลค่าของวัสดุเหล่านี้ไม่ด้อยไปกว่าทองคำบริสุทธิ์และอาณาจักรชวนชีก็ยังไม่สามารถหามาได้พบดังนั้นเย่เทียนจึงได้ทำการยกเลิกฝึกฝนร่างกายทองคำสิบแขนชั่วคราวและรอโอกาสที่จะทำการคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ภายในอนาคตในปีต่อมาเย่เทียนก็ทำการหล่อหลอมร่างกายเป็นตาโดยมุ่งเน้นที่ทำการฝึกฝนร่างกายของเขาให้ไปถึงระดับการหล่อหลอมขั้นที่เก้าโดยรากฐานกระดำเพาะภายในปัจจุบันความแข็งแกร่งของเขาจะพุ่งสูงขึ้นทุกครั้งถ้าหากเขาทำการหล่อหลอมได้สำเร็จเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วและเวลาอันยาวนานก็ได้ผ่านไปเย่เทียนได้ทำการกลืนกินหินทองคำโลหิตและขอบเพชรไปเป็นจำนวนมาก และในที่สุดเขาก็สามารถหล่อหลอมร่างกายทั้งหมดได้เสร็จสิ้นในขณะนี้เขาได้ทำการหล่อหลอมร่างกายทั้งหมดได้ครบหกครั้งแล้วและความแข็งแกร่งของเขานั้นก็เพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างมากแต่อย่างไรก็ตามการหล่อหลอมร่างกายครั้งที่เจ็ดนั้นมันยังถือว่ายากอยู่เราจะต้องพึ่งพาหมาป่าสีน้ำเงินในดินแดนแห่งความชั่วร้ายสีน้ำเงินในการหล่อหลอมร่างกายของเราหลังจากที่เย่เทียนเดินทางออกมาจากดินแดนแห่งความชั่วร้ายสีน้ำเงินร่างกายคารอกหมาป่าสีน้ำเงินของเขาก็ยังคงอยู่ภายในที่แห่งนั้นซึ่งเขากังวลว่าบรรพบุรุษแห่งสวรรค์จะทำการตรวจสอบดินแดนแห่งความชั่วร้ายสีน้ำเงินดังนั้นเขาจึงไม่ทำการสร้างร่างกายคารอกที่แท้จริงของเขาขึ้นมาเพราะกังวลว่ามันจะถูกค้นพบแต่เมื่อเวลาผ่านไปยาวนานมันก็มีอะไรเกิดขึ้นในดินแดนแห่งความชั่วร้ายสีน้ำเงินดินแดนแห่งความชั่วร้ายสีน้ำเงินทั้งหมดดูเหมือนจะถูกบรรพบุรุษแห่งสวรรค์ทำการปิดกั้นเอาไปและรอคอยการเปิดขึ้นในครั้งต่อไปซึ่งเขาสามารถดำเนินการตามแผนการที่เขาวางไว้ได้ณดินแดนแห่งความชั่วร้ายสีน้ำเงินหมาป่าสีน้ำเงินขนาดยักษ์ได้ปรากฏตัวออกมาจากส่วนลึกของดินแดนพร้อมกับออร่าที่ทรงพลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ซึ่งได้ทำการประกาศว่ามันได้ไปถึงขอบเขตขั้นสี่แล้วนี่คือร่างกายขาดรอกหมาป่าสีน้ำเงินของเย่เทียหลังจากที่ผ่านไปหลายปีมันก็สามารถเข้าสู่ขั้นที่สี่ด้วยตัวมันเองแต่โดยธรรมชาติแล้วความแข็งแกร่งของมันไม่ได้ดีเท่าร่างกายขัดลอกที่แท้จริงแต่พลังต่อสู้ของมันก็ทรงพลังไปอย่างมากแต่อะไรก็ตามถ้าหากคุณต้องการเก็บเกี่ยวทรัพยากรตะวันป่าจากดินแดนแห่งความชั่วร้ายสีน้ำเงินคุณจะต้องอาศัยร่างกายคารกที่แท้จริงของเย่เทียเพื่อทำการรอรอมทรัพยากรเหล่านี้ขัดต่อขึ้นมาอะไรไม่นานนักร่างกายคารกที่แท้จริงของเย่เทียก็ได้ถูกควบแน่นขึ้นมาสำเร็จและมันก็ถูกซ่อนไปในร่างกายคารกของหมาป่าสีน้ำเงินไปค้นหาทรัพยากรก่อนเย่เทียนได้ทำการเดินทางในดินแดนแห่งความชั่วร้ายสีน้ำเงินในฐานะหมาป่าสีน้ำเงินเพื่อทำการค้นหาทรัพยากรที่ช่วยเหลือเขาได้เป็นอย่างมากต้องบอกเลยว่าทรัพยากรของดินแดนแห่งความชั่วร้ายสีน้ำเงินนั้นมันมีมากมายจริงๆแม้พวกมันจะถูกสิ่งมีชีวิตขอบเขตขั้นสูงในคดีห้าทำการเก็บเกี่ยวไปในครั้งที่แล้วแต่พวกมันก็ยังคงมีทรัพยากรมากมายภายในปัจจุบันทรัพยากรเหล่านี้บางส่วนมีคุณค่าเป็นอย่างมากและเป็นประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตขอบเขตขั้นสูงในคดีห้าเย่เฉียนได้ใช้ร่างกายขัดลอกหมาป่าสีน้ำเงินเพื่อทำการขโมยทรัพยากรตะวันป่าถ้าหากเขาพบสิ่งมีชีวิตที่เขาไม่สามารถรับมือได้เขาก็จะใช้ร่างกายล็อกที่แท้จริงเพื่อทำการขึ้นไป ความแข็งแกร่งของร่างกายของเราที่แท้จริงนั้นมันมีสิ่งมีชีวิตเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นในดินแดนแห่งความชั่วร้ายสีน้ำเงินที่สามารถเทียบกับเย่เทียนได้และในวันนี้เย่เทียนก็ได้ค้นพบต้นไม้วิญญาณโลหิตตะกอบเพชรอีกครั้งซึ่งมันมีขนาดใหญ่และแข็งแกร่งยิ่งกว่าต้นก่อนดังนั้นของเหลววิญญาณโลหิตที่ถูกสกัดออกมาก็จะมีคุณภาพที่สูงกว่าเราได้รับมันมาแต่หลังจากที่เทียนทำการสังหารสัตว์ร้ายที่ทำการปกป้องต้นไม้วิญญาณโลหิตตะขอบเขตเขาก็นำเอาต้นไม้วิญญาณโลหิตตะขอบเขตไปและใช้เวลาเพียงเล็กน้อยในการสกัดเอาของเหลววิญญาณโลหิตตะขอบเขตออกมาภายในปีต่อมาเย่เทียนได้พบต้นไม้วิญญาณโลหิตตะขอบเขตจำนวนมากซึ่งบางส่วนนั้นซ่อนตัวอยู่ลึกไปอย่างป่าแต่เย่เทียนก็ยังค้นพบมันในเวลาเดียวกันทรัพยากรอื่นๆก็ตกอยู่ในการครอบครองของเย่เทียนมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับปริมาณของเหลววิญญาณโลหิตตะขอบเขตจำนวนมหาศาลและทรัพยากรอื่นๆที่มีประโยชน์สำหรับการหล่อหลอมร่างกายของเรานั้นเราได้รับมันเพียงพอแล้วในตอนนี้ซึ่งมันคงจะสามารถยกระดับร่างกายของเราให้ถึงขอบเขตความสำเร็จขั้นเจ็ดดาวในเวลาต่อมาเย่เทียนได้พบสถานที่ในดินแดนแห่งความชั่วร้ายสีน้ำเงินและเริ่มทำการปิดการฝึกฝนภายในที่แห่งนี้ในขณะนี้ดินแดนแห่งความชั่วร้ายสีน้ำเงินได้ถูกปิดกั้นซึ่งร่างกายรับของเราไม่สามารถเดินทางออกจากดินแดนแห่งนี้ได้แม้ว่าเขาจะนำเอากระสวยอวกาศหลบหนีสุดโต่งแต่มันคงจะดึงดูดความสนใจของบรรพบุรุษแห่งสวรรค์เขาจึงเลือกที่ทำการฝึกฝนภายในที่แห่งนี้เย่เทียนได้นำของเหลววิญญาณโลหิตและขอบจิตจำนวนมากออกมาและเริ่มทำการสกัดกั้นพลังงานของมันจากนั้นเขาก็ได้ใช้ทรัพยากรอื่นๆจำนวนมากลงไปในสระที่มีของเหลววิญญาณโลหิตและขอบเขตอยู่จากนั้นเย่เทียนก็จุ่มร่างกายของตัวเองลงไปภายในสระของวิญญาณโลหิตและขอบเขตและเริ่มทำการดูดซับพลังงานภายในนั้นทำให้ร่างกายทั้งหมดของเขาได้ถูกหล่อหลอม ตุ่มพลังงานบริสุทธิ์จำนวนมหาศาลได้หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเย่เทียนในตอนเดือทำให้ร่างกายทั้งหมดของเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปเย่เทียนก็เริ่มเข้าใกล้การหล่อหลอมร่างกายขั้นที่เจ็ดมากขึ้นเรื่อยๆและพลังงานภายในสระก็ลดลงไปอย่างมากเช่นกันและเพียงแค่พริบตาเย่เทียนก็ทำการฝึกฝนมาเป็นนับล้านปีของยุคแรกเริ่มณขณะนี้พลังงานภายในสระใกล้จะหมดลงแล้วตุ้มร่างกายของเย่เทียนเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงเขาใกล้จะเสร็จสิ้นการหล่อหลอมร่างกายขั้นที่เจ็ดและร่างกายของเขายังได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกด้วยหลังจากที่เวลาผ่านไปอันยาวนาน การเปลี่ยนแปลงร่างกายของเขาก็ได้สิ้นสุดลงและเขาก็ได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นสูงในขั้นที่สี่ที่ทำการหล่อหลอมร่างกายทั้งหมดครบเจ็ดครั้งและความแข็งแกร่งของเขาก็สูงมากกว่าเมื่อก่อนไปอย่างมากเราได้ก้าวข้ามเพียงไกลเย่เทียนรู้สึกตื่นเต้นโดยรากฐานของเขาตั้งแต่การหลอมร่างกายทั้งหมดขั้นที่หกจนถึงการหลอมร่างกายทั้งหมดขั้นที่เจ็ดระดับของการหล่อหลอมร่างกายนั้นมันเหนือกว่าบรรพบุรุษผู้ใหญ่คนอื่นไปอย่างมากและแน่นอนว่าทรัพยากรที่เขาต้องการนั้นก็เกินกว่าจินตนาการเช่นกันแต่อย่างไรก็ตามในขณะที่เทียนกำลังยกระดับดูเหมือนว่าเขาจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในกฎเกณฑ์ของดินแดนแห่งความชั่วร้ายสีน้ำเงินไม่ดีแล้วเย่เทียนไม่ได้มีความคิดใดอีกเขาได้ทำการทำลายร่างกายทารกที่แท้จริงของเขาในทันทีและลบร่องรอยทั้งหมดของเขาออกไปและวินาทีถัดมาเจตจำนงอันน่าสะพรึงกลัวจำนวนหนึ่งก็ได้ปรากฏขึ้นพวกเขาได้ทำการสำรวจดินแดนต่างๆหลายแห่งหลังจากนั้นก็ล็อกเป้าหมายมาที่ร่างกายคารกหมาป่าสีน้ำเงินของเย่เทียนเราได้ถูกค้นพบแล้วเย่เทียนได้กล่าวไปในใจในช่วงเวลาต่อมานิ้วหนึ่งก็ได้ยื่นออกมาจากว่างป่าและนิ้วดังกล่าวก็กดลงไปที่ร่างกายคารกหมาป่าสีน้ำเงินของเขาจากนั้นร่างกายคารกหมาป่าสีน้ำเงินก็ได้กลายเป็นเถ้าถ่านหลังจากที่ทำการสังหารเย่เทียนที่เป็นหมาป่าสีน้ำเงินมันก็มีอะไรเสียงกำลังพูดคุยกันภายในกว่างป่าบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ได้แอบเข้ามาที่ดินแดนแห่งความชั่วร้ายสีน้ำเงินแต่บรรพบุรุษผู้ใหญ่ผู้นี้ได้ทำการหลบหนีอย่างรวดเร็วซึ่งทำการหลบหนีไปในลักษณะใดข้าเองก็ไม่เข้าใจดูเหมือนว่าหมาป่าสีน้ำเงินนั้นจะถูกเขาทำการควบคุมเอาไปซึ่งเราทำได้เพียงสังหารมันเท่านั้นรากฐานการบ่มเพาะของบรรพบุรุษผู้ใหญ่ผู้นั้นดูมันจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตในขอบเขตขั้นสูงในขั้นที่ห้าด้วยซ้ำแต่ความแข็งแกร่งของเขานั้นแข็งแกร่งไปอย่างมากเขาควรจะเป็นศิษย์บรรพบุรุษในสวรรค์คนใดคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นศิษย์ของผู้ใดก็ตามดินแดนแห่งความชั่วร้ายจะเดิมเกินก็เป็นดินแดนสมบัติที่พวกเราค้นพบและมันถูกใช้เพื่อความบันเทิงมันจะมากเกินไปหน่อยที่ทำการส่งศิษย์มาทำการรวบรวมทรัพยากรหรือมันไปซัดในเขาหน้าเราจะต้องไปเล่นในแดนอื่นๆทันใดนั้นบรรพบุรุษแห่งสวรรค์เหล่านี้ก็ได้จากไปทีละคนเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์เคยจะไปนั้นเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้ากันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวครับผมครับ